วันนี้นะฮะขบวนที่สองหกหนึ่งนะครับ กำลังจะเข้าจอดชานชาลาที่สอง ของสถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับ วันนี้ขบวนที่ลงใต้ทุกขบวนฮะ ผู้โดยสารหนาแน่นทุกขบวนเลยนะครับ แล้วก็วันนี้มีการเพิ่มตู้ เกือบ ทุกขบวนเลยฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้โดยสารนะฮะ ใช้บริการรถไฟวันนี้เป็นจำนวนมากเนื่องจากหยุด ชดเชยสงกรานต์นะครับสี่วันตามที่รัฐบาลได้ประกาศ นะครับก็ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ที่อยู่ในเมืองนะครับ ต่างเดินทางออกต่างจังหวัดกันเป็นจำนวนมากนะครับ ขบวนนี้ใช้หัวรถจักรทำขบวนที่ สี่สี่หนึ่งสาม นะครับ ต้นทางกรุงเทพ ปลายทางหัวหิน แน่นมากฮะดูจากผู้โดยสารนะแน่นมากเลยนะฮะทุกตู้เลย นะฮะ นั่งยัน บันไดเลยฮะ นี่นะฮะแน่นมากนะครับ เพราะฉะนั้นผู้โดยสารที่จะใช้บริการรถไฟนะครับในวันนี้นะฮะก็ ค่อนข้างที่จะหนาแน่นมากๆนะครับ ตอนนี้ก็คือเสริมขบวน เกือบทุกขบวนนะฮะ
ขบวนรถโดยสารธรรมดาที่สองหกหนึ่ง รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางในกรุงเทพ
เห็นไหมเราจะเห็นทางท้ายขบวนนะฮะมีการเสริมตู้เข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ใครที่ใช้บริการรถไฟนะฮะก็
กรุณาช่วยขยับด้วยนะครับ
ต้องอยู่กันแบบห่างนิดนึงนะครับ
ท่านผู้โดยสารที่นั่งขวางทางขึ้นลงตรงบันไดนะครับกรุณาช่วยขยับด้วยนะครับ
วันนี้แน่นมากๆฮะผู้โดยสารบางทีต้องอยู่ตรงบันไดรถไฟเลยฮะ
ชานชาลาทางที่หนึ่งขบวนต่อไปนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาที่สอง ห้าสองรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางในประจวบคีรีขันธ์ปลายทางประจวบชลบุรีครับ
เนี่ยวันนี้เป็นวันถือว่าเทศกาลหยุดยาวฮะเราจะดูนะฮะตู้โดยสารทุกตู้นะผู้โดยสารแน่นมากนะวันนี้ครับแทบจะไม่มีที่ ให้นั่งเลยฮะ ทุกตู้บางตู้ก็จะมี ผู้โดยสารยืนกันเป็นจำนวนมากนะครับ นี่นะขบวนที่สองหกหนึ่งนะกรุงเทพหัวหินนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ
ผู้โดยสารเยอะมากๆเลยนะวันนี้
ขบวนรถโดยสารธรรมดาที่สองห้าสองเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว